สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เซเว่น ทู Channel และวันนี้ เซเว่น ทู Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง Tokyo Revengers กับการวิเคราะห์และสรุปมังงะอย่างเดือดดุตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นเอง ก็ก่อนที่จะเริ่มการเนี่ยผมขอเท้าความถึงมังงะในตอนก่อนสักนิด มังงะในตอนก่อนเนี่ยตัวของพิชินเนี่ยได้พลังย้อนเวลามา และเขาเนี่ยกำลังจะฆ่าตัวตายด้วยการโดดแม่น้ำและแล้ววินาทีนั้นซันเซอร์เนี่ยก็ได้มาช่วยเขาจนได้เกิดกลไกในการย้อนเวลาพี่ชินที่สามารถย้อนอดีตมาได้ตัวเขาในตอนนี้เนี่ยก็สามารถช่วยเหลือไมกี้จากการที่ไมกี้เนี่ยตกบันไดและกลายเป็นเจ้าชายนิทราและก่อนที่จะเริ่มมังงะในตอนล่าสุดมังงะในตอนนี้ก็ได้เปิดภาพหน้าปกมาโดยภาพหน้าปกนี้ก็ได้เขียนอย่างชัดเจนเลยนะว่ามังงะเรื่อง Tokyo Revengers ในตอนนี้นั้นกำลังเข้าสู่ตอนจบและนี่คือ arc สุดท้ายนั่นก็คือการช่วยเหลือไมกี้ arc ก่อนเนี่ยคือการช่วยฮินะ arc นี้คือการช่วยเหลือไมกี้และขอ confirm นอน firm ตะแคง firm เลยว่ามังงะ Tokyo Revengers จะจบในสิ้นปีนี้เพราะฉะนั้นมังงะในตอนนี้เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบสามถูกไหมผมคิดว่าไม่น่าถึงสองร้อยแปดสิบมังงะก็น่าจบละโอเคตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุดมังงะในตอนนี้ไมกี้เนี่ยก็ได้ลากรถมาตัวเขาในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดเลยว่าพี่ชินฟังผมก่อนสิคือบาจีนะพยายามในการปกป้องรถคันนี้นะและพอผมได้เห็นนะผมก็เลยไปเตะมันเฉยคือว่าพี่นะสามารถช่วยซ่อมได้ไหมอะพี่ชินในตอนนี้เนี่ยคือตกใจมากนายนะอายุเท่าไหร่กันมันจิโร่และไมกี้เนี่ยก็ได้พูดกลับมา เอ๊ะพี่ชินในตอนนี้เนี่ยก็ได้น้ำตาไหล นายนะเติบโตขึ้นมากเลยนะ มันจิโร่ตัวของไมกี้ในตอนนี้เนี่ยงงใหญ่เลยเดี๋ยวก่อนสิเป็นอะไรไปนะพี่ชินพี่ชินในตอนนี้เนี่ยก็ได้ร้องไห้แล้วก็ได้คิดในใจว่าเราทำมันได้เราสามารถเปลี่ยนโชคชะตาด้วยการย้อนเวลาและจากนั้นพี่ชินเนี่ยก็ได้ซ่อมมอเตอร์ไซค์ให้กับไมกี้ไมกี้ในตอนนี้เนี่ยก็ได้จากไปขอบคุณมากนะคะพี่ชินและเมื่อไมกี้ได้จากไปในตอนนี้ซันเซอร์เนี่ยก็ได้เดินมาซันเซอร์นะฮะก็ได้พูดว่า พี่ชินพี่ชินในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดกลับไปว่า ฮารุชิโยะเหรอและซันเซอร์เนี่ยก็ได้ตอบกลับมาผมน่ะคงจะบ้าไปแล้วมั้งและจากนั้นซันเซอร์กับพี่ชินเนี่ยก็ได้คุยกันพี่ชินในตอนนี้เนี่ยถึงก็ตกใจ เอ๊ะนายมีความทรงจำสองแบบงั้นเหรอซันเซอร์เนี่ยก็ได้ตอบกลับไปอืมคือผมน่ะคิดว่าไม่กี่วันก่อนน่ะผมเพิ่งได้ไปงานศพที่ไมกี้ได้ตายไป และพี่ชินน่ะก็กระโดดลงแม่น้ำในการฆ่าตัวตายในตอนนั้นขณะที่ผมน่ะกำลังกลับบ้านและก็ยังมีความทรงจำในอดีตที่มันแปลก พี่น่ะเป็นพยาบาลไม่ใช่เหรอไม่ได้เป็นคนซ่อมมอไซค์ที่ร้านซ่อมมอไซค์นี่ ไมกี้ในตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าแก๊งของโตเกียวมาจิไคอีกทั้งยังเป็นผู้นำของแก๊งอีกด้วยนี่มันอะไรกันตัวผมไม่รู้เลยว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นขณะที่ในตอนนี้ซันเซอร์เนี่ยกำลังสับสนพี่ชินเนี่ยก็ได้พูดกลับมาฮารุชิโอฉันน่ะย้อนเวลาเพื่อช่วยเหลือมันจิโร่เรียกได้ว่าในตอนนี้ซันเซอร์เนี่ยที่ว่ากำลังงงแล้วเจอคำนี้เข้าไปซันเซอร์นี่คือตาโตเลยฮะย้อนเวลาเหรอ นี่พี่พูดเรื่องบ้าอะไรนะและพี่ชินเนี่ยจึงได้ตัดสินใจเล่าเพื่อช่วยเหลือมันจิโร่นะฉันได้ฆ่าชายคนหนึ่งและเมื่อพี่ชินได้เล่าจนจบซันเซอร์ในตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะเดินกลับพี่ชินเนี่ยก็ได้พูดก่อนลาไปว่าเรื่องที่เราได้มีการคุยกันในวันนี้นะขอให้นายเก็บเป็นความลับซันเซอร์เนี่ยก็ได้ตอบรับกลับมาอย่างดีครับผมเนี่ยไม่บอกใครแน่และต่อให้ผมบอกไปเนี่ยคงไม่มีใครเชื่อหรอกมั้งงั้นยังไงแล้วผมเนี่ยจะขอกลับก่อนแล้วกันนะครับและจากนั้นซันเซอร์กับพี่ชินเนี่ยก็ได้แยกทางกันขณะที่ในตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยกำลังแยกทางกันพี่ชินในตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะเดินกลับบ้านเพราะว่าเขาในตอนนี้เนี่ยเลิกงานพอดีตัวของเขาในตอนนี้เนี่ยก็ได้มองมือเขาและเขาเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าไอ้พลังย้อนเวลานี่นะ ฉันคงไม่ต้องการมันอีกแล้วและขณะที่ในตอนนี้ตัวเขาเนี่ยกำลังพูดอยู่ก็ได้มีเสียงเด็กคนหนึ่งพูดมาไอ้ตอนนี้น่ะฮีโร่มาถึงแล้วและเด็กคนที่ผมกำลังพูดอยู่นั่นก็คือทาเคมิจิในตอนที่อยู่ป หก และในเหตุการณ์นี้เนี่ยเราจะได้เห็นตัวละครที่เป็นตัวหลักใน arc แรกนั่นก็คือคิสกิทาเคมิจิและฮินะและเสียงของทาเคมิจิเนี่ยก็ได้พูดต่อว่าไอ้พวกเด็กมัธยมต้นน่ะที่กำลังรังแกผู้หญิงตัวคนเดียวแบบนี้ไม่รอดสายตาฉันหรอกเรียกได้ว่าในตอนนี้ทาเคมิจิเนี่ยกำลังทำเท่ฮินะในตอนนี้ก็มองพระเอกเนี่ยเท่เช่นกันและแก๊งมัธยมพวกนั้นเนี่ยก็ได้พูดมาอะไรของแม่งวะไอ้สัตว์นี่มึงว่าไปแล้วเหรอไอเด็กเหี้ยถ้าเกิดมึงตัวสั่นขนาดเนี้ยเพราะความกลัวมึงก็ไม่ต้องมาแอคสาวหรอกไอ้ควายเอ้ยเรียกได้ว่ารุ่นพี่พวกนั้นเนี่ยที่เห็นทาเคมิจิเป็นเด็กน้อยเนี่ยก็เลยไม่เกรงกลัวทาเคมิจิในตอนนี้เนี่ยก็เลยเหวี่ยงแขนซัดหุบปากไปซะแต่ว่าคำพูดนั้นยังพูดไม่ทันจบเลยนะทาเคมิจิในตอนนี้เนี่ยก็ได้ถูกเตะซะแล้วพวกแก๊งพวกนั้นเนี่ยกำลังเตะทาเคมิจิอยู่ไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะไอ้สัตว์ฮีโร่เหรอไอ้เด็กน้อยมึงมันแค่ไอ้เด็กน้อยไอ้เด็กกะโหลกไอ้กระโปรงมันเปียกไอ้ร้องเจี๊ยกเจี๊ยกชัยโยโฮเฮลเรียกได้ว่าในตอนนี้เพ่เนี่ยกำลังถูกลุมเพ่เนี่ยก็ได้พูดมา อะไรเล่าพวกแม่งแน่จริงก็สู้ตัวต่อตัวสิส่วนฮินะในตอนนี้เนี่ยกำลังร้องไห้หยุดนะอย่ารังแกเขาแต่แล้ววินาทีนั้นพี่ชินเนี่ยก็ได้เดินมาแล้วพี่ชินเนี่ยก็ได้พูดไป เอ้ยพวกแกน่ะเคยหลับกลางอากาศกันเปล่าวะพวกมันในตอนนี้ที่เห็นพี่ชินมาคนเดียวเนี่ยก็เริ่มก่างใส่ก็พวกกูเก่าอ่ะมึงเห็นเป็นกระพงเหรอแต่พี่ชินในตอนนี้เนี่ยก็ไม่กล้าเสวนาตัวเขาเนี่ยใช้มือเขาในการต่อยเสาเสาในที่นี้คือโดนต่อยจนเป็นรอยมือเลยทีเดียวพวกมัธยมพวกนั้นเนี่ยถึงก็วิ่งหนีผมขอโทษครับและเมื่อในตอนที่พวกมันได้วิ่งหนีไปพี่ชินในตอนนี้ก็เดินมาหาทาเคมิจิแล้วก็ได้พูดว่า เฮ้ไอ้หนูโอเคป่ะเนี่ยทาเคมิจิในตอนนี้เนี่ยก็ได้มองหน้าพี่ชินครั้งแรก ผมน่ะต้องทำยังไงถึงจะแข็งแกร่งขึ้นผมน่ะอยากแข็งแกร่ง เหมือนกับคุณผมอยากเป็น ฮีโร่จริงๆนะไม่ใช่ปากบอกว่าฮีโร่แต่ว่าโดนส้นตีนยำแบบนี้เรียกได้ว่าคำพูดนี้เนี่ยกระแทกใจพี่ชินมากพี่ชินเนี่ยก็นึกถึงในตอนที่เขาเนี่ยฆ่าคนคนหนึ่งเพื่อให้ตัวเขาเนี่ยได้มาในสิ่งที่เขาต้องการนั่นก็คือการย้อนเวลาและการที่เขาได้ไปทำก่อนหน้านั้นน่ะสิ่งนั้นเนี่ยไม่เรียกว่าฮีโร่พี่ชินในตอนนี้เนี่ยก็ได้เอ็นดูทาเคมิจิแล้วก็ได้พูดเลยว่า ฮีโร่น่ะเหรอ ของแบบนั้นไอ้หนู นายน่ะเป็นได้แน่ ตัวนายน่ะจะต้องแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างแน่นอน และจากนั้นพี่ชินเนี่ยก็ได้มองที่มือเขาและเขานะก็นึกถึงคำพูดของคนแก่ไร้บ้านคนนั้น คนแก่ไร้บ้านคนนั้นเนี่ยเคยพูดถึงวิธีการสืบทอดพลังอยู่นั่นก็คือ ฉันสามารถมอบพลังนี้ให้กับแกได้ ถ้าเกิดแกต้องการมันแล้วนะ และจากคำพูดนั้นเนี่ยทำให้ตัวของพี่ชินในตอนนี้เนี่ยก็ได้รู้ว่าตัวเขานั้นสามารถมอบพลังนี้ให้กับคนอื่นได้ พี่ชินเนี่ยก็ได้นำมือเขาไปจับที่มือของทาเคมิจิและก็ได้พูดว่า นี่ถ้าเกิดวันหนึ่งมีคนที่นายนะต้องการปกป้องเขา แต่ว่าทุกอย่างมันล้มเหลวนะ นายก็สามารถใช้พลังนี้ได้ และจังหวะที่พี่ชินได้จับมือทาเคมิจินั่นแหละมันคือการส่งต่อพลังในการย้อนเวลาทาเคมิจิในวัยเด็กตอนนั้นเนี่ยยังคงสับสน เอ๋และพี่ชินเนี่ยก็ได้พูดมา ก็นะ จริง ๆ แล้วฉันควรถามนายก่อนว่านายนะต้องการมันหรือเปล่า แต่ว่านะ ลาก่อน ฉันนะมั่นใจว่านายจะสามารถจัดการกับพลังนี้ได้ และก็ได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันพระเอกในตอนนี้เนี่ยก็ได้ทราบทุกอย่างแล้ว และเสียงของวากาเนี่ยก็ได้พูดมา นี่คือทั้งหมดที่ชินนะบอกฉันแล้ว ไอ้หมอนั่นนะปกป้องเด็กคนหนึ่งแล้วก็ได้มอบพลังนี้ให้ ไมกี้ในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดมา และฉันเดาว่านั่นคงเป็นสาเหตุที่นายได้พลังมาทำให้ในตอนนี้เคมิจิเนี่ยช็อกใหญ่เลย พวกเรา เชื่อมต่อกัน มันก็นานแล้วที่ฮินะคิซากิ และชินิจิโร่พวกเราทั้งสี่คนได้พบกัน มันคือวันนั้นวันที่เริ่มเรื่องราวของทุกๆอย่าง และแล้วมังงะเรื่อง Tokyo Revengers ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ก็ได้จบลงไป สรุปเลยนะฮะมังงะในตอนนี้เนี่ยบ่งบอกเลยว่าทาเคมิจิได้พลังมาได้ยังไง ถ้าเกิดมังงะเฉลยมาอย่างนี้นะ ผมบอกเลยนะว่าไอ้คนที่ผลักทาเคมิจิเนี่ยไม่มีผลอะไรเลยเว้ย คนที่ผลักเนี่ยไม่น่ามีส่วนรู้ส่วนเห็นเลย เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยพลังเนี่ยมันถูกส่งต่อมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่าในตอนนั้นทาเคมิจิเนี่ยยังไม่รู้จักวิธีในการใช้งาน โดยที่เขาเนี่ยก็ไม่รู้อีกว่าตัวเขาในตอนนั้นมีพลังแล้ว แต่ความจริงแล้วเขาเนี่ยเคยพบเจอกับชินจิโร่เมื่อนานมาแล้ว มังงะในตอนนี้ออกจะแบบ อืมแลไถๆไปอยู่นะ <laughs> แลดำๆน้ำอยู่ โอเคนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมมันก็ยังพอฟังขึ้นนะครับผมงั้นคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ